เรื่องที่สองครับทางพรรคเพื่อไทยก็จะมีการประชุม ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยในการหารือถึงเรื่อง ของการประชุม ร่วมรัฐสภาในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ประธานรัฐสภาได้เรียกประชุมนะครับคงจะมีการพิจารณาเรื่อง การ ส่งหนังสือ ของตุลาการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถึงประธานสภาเนี่ยและให้ชะลอไว้ก่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามเนี่ยนะครับซึ่งสมาชิกคงจะต้องมีการหารือเรื่องนี้ รวมถึงการพิจารณาเรื่องกฎหมายอื่นๆนะครับที่จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบสาม สิบสี่ ทั้งเรื่องพรบ ก่อการร้ายและร่างพรบฟอกเงินนะครับที่วันนี้ทาง นานาชาติเนี่ยเขาเรียกร้องอยากให้มีการพิจารณาเรื่องพรบสองฉบับนะครับซึ่งทางฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องมีคงมีการพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยเองคงจะมีความชัดเจนในวันที่ สิบสอง โทษฮะมีความชัดเจนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ว่าการนำเสนอ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ใน วาระสามเนี่ยรวมถึงการ ที่จะมีสมาชิกได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางในการที่ การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ชะลอการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญไว้ก่อนเนี่ยว่าจะมีความเห็นอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าวันที่ สิบเอ็ด พรุ่งนี้หลังจากวิปประชุม สิบโมงเช้าที่ทำเนียบตึกทำเนียบรัฐบาลเนี่ยทางพรรคก็ประชุมต่อในบ่ายสองโมงครึ่ง ก็ได้ข้อสรุปทั้ง พรรคเพื่อไทยรวมทั้งความคิดเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลแล้วจะนำจะมานำมาเป็นตัวที่จะมีการกำหนดท่าทีในสภาต่อไปในวันที่ สิบสอง มิถุนายนครับ